วันหยุดนี้หนีมาเที่ยวดอนหอยหลอดค่ะทุกคนเจอน้ำลดพอดีรออะไรล่ะคะกำลังอยากจะหาหอยอยู่พอดีเลยค่ะก็ทำการลงเรือเลยค่ะทุกค่าเรือเขาคิดไป100กลับ100 นะคะจะรอเพื่อนๆลงไปพร้อมกันก็ได้ค่ะเฉลี่ยแล้วถูกดี
ดันมา เรา คน หรือคะ
วันนี้ทรายไปอากาศดีมากทุกคนลมเย็นดีมากค่ะไม่มีแดดเลยระหว่างที่นั่งเรือไปก็แอบตื่นเต้นนะคะ
ระหว่าง
เพราะว่าไม่ได้นั่งเรือนานแล้วอ๋อลืมบอกไปทริปนี้ไม่ได้เป็นทริปตั้งใจนะคะ แต่ว่าเป็นทริปบังนั่งเรือมาสักพักก็ถึงจุดที่เขาจอดให้ลงแล้วค่ะทุกคน
เอิญ ระยะทางจากจุดที่ลงเรือไปหาหอยก็ไม่ได้ไกลมากนะคะแต่ว่าเราต้องเดินไปเอง
ลืมบอกไปค่ะว่าจุดลงเรือเขามีอุปกรณ์หาหอยขายด้วยนะคะ เพียงแค่ 30 บาทมองไปคือสุดลูกหูลูกตามาก
เอง
แล้วคนก็เยอะมากเหมือนกันครั้งแรกกับการหาหอยเลยนะคะ
ค่ะ
มาลุ้นกันว่าจะได้ไหมมาสักพักก็เจอแล้วค่ะทุกคนน้องอยู่บนผิวโคลนแบบนี้เลยว่าเขาเรียกหอยอะไรนะคะ
เดิน ไม่รู้
ทุกคนแต่ว่าน่าจะกินได้แหละเพราะว่าเห็นคนเอาไปเยอะอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์หาหอยหลอดนะคะ
มาก
ทุกคนแต่ว่าไม่ได้หอยหลอดสักตัวเลยเขาหากันด้วยวิธีไหนแต่ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่รู้เลย
ไปต่อเดี๋ยวเราไปหาหอยไอ้ลูกสีขาวๆกันต่อค่ะเดินไปดูว่าเขาหากันวิธีไหนนี่เลยค่ะ
แฟนแอบ
เขาใช้ขูดๆกันแบบนี้คือแบบเยอะมากวิธีการหาแล้วแทบจะไม่ได้เดินไปไหนเลยค่ะ
พอรู้
นั่งอยู่จุดนั้นเลยแรงเยอะพอสมควรนะคะ
แต่ก็ใช้
ก็คือปวดแขนอยู่เหมือนกัน เรากับแฟนก็สลับกันขูดสลับกันหานะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงรูปแฟนเลยยิ่งหายิ่งเจอยิ่งสนุกค่ะทุกคนบอกเลยว่าทริปนี้คือคุ้มมาก
ยิง
หามาได้สักพักแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันคือหอยอะไรเริ่มจะมาแล้วค่ะทุกคนเราต้องขึ้นไปข้างบนกันแล้วนะคะ
ฝน
และนี่คือผลประกอบการของเราค่ะนี่เลย น่าจะได้สัก 3 กิโล happy กับกิจกรรมวันนี้มากๆเลยนะคะ
สาย
รู้สึกสนุกแล้วก็แบบคุ้มค่ามาก